วันนี้ตื่นเช้า เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะไปไหนไปทำอะไรครับ ตามมาเลยครับ วันนี้เราอยู่ที่หน้าตลาดสดร่วมมิตรนี่เขาเรียกรถอะไรครับเนี่ย
รถ
อัน
รถเล่กับขายกับข้าวเล
อ๋อรถเร่ รถเร่กับข้าว
่
อันนี้มารับไปขายหรือว่าไปขายตรงไหนบ้างครับ
มารับไปขายค่ะ
ค่ะ เอาพูดพูดพูดหน่อยพูดค่ะ
อ๋อปกติขายเส้นไหนบ้างครับ
พูดเลย
ไปขายเส้นไหนบ้าง
ขายตั้งแต่ อู่ตะเภาไปค่ะ ถึงมอสมบูรณ์เลย
อูตะเภาถึงมอสมบูรณ์
ใช่ค่ะ แต่วิ่งสายในหมู่บ้านนะคะ
อ๋อในหมู่บ้านนะครับ ขายกี่โมงถึงกี่โมง
ขายตั้งแต่ ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่ง
ถึงสิบโมงครึ่ง
ถึงสิบโมงครึ่ง
หมูเราสดมากเลยนะคะ
โอ้
หมูสดมากเลยค่ะ
หมูเราสดมากเลย สดเหมือนแม่ค้าเลยเนาะ
สดค่ะสดเหมือนแม่ค้าเลยค่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
โอเค
คนซื้อก็สด
อืม นี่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 เห็นไหมคนซื้อก็มีแต่คนที่สวยเนี่ย
คนซื้อ คนซื้อก็สดค่ะ
ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้ของสดของดีต้องมาตีห้านะครับตีห้า
อุ้ยเราเราเราเปิดขายตั้งแต่ตีสองค่ะที่นี่
แม่ค้า อ๋อเปิดขายตั้งแต่ตีสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตลาดร่วมมิตรเปิดขายตั้งแต่ตีสอง
ตลาดสดร่วมมิตรนะโอเคเนี่ยครับ ครับเอามาอุดหนุนกันนะครับ
ขอบคุณคะ
ครับผ่ม ตลาดสดร่วมมิตร แล้วไปดูว่าจะได้อะไรครับวันนี้ ในตลาดสดร่วมมิตร มาเจอร้านปลาดุกอีกแล้ว สุกย่าง ให้ผมตัวหนึ่งเด้อเดี๋ยวออกมาเอา ปลาดุกย่างใหม่ๆสดๆเลย เออเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเลือกแต่ให้เหลือนะอย่าให้หมดก่อนเด้อ นี่แล้วก็อันนี้ตัวหนึ่ง
ครับ
เอานี้เอานี้ด้วย
ครับ
ขนมขนมนนกำลังทอดเนี่ย อีกคนทอดอีกคนย่าง ร้านขนม ขนมเค้กนี่เท่าไหร่กล่องเท่าไหร่สิบบาทอ๋อไม่แพงไม่แพง หมูหมูหมู ห่อละยี่สิบบาท มีข้าวเหนียวด้วย เดี๋ยวเราก็วนมาทางนี้
ใช่ค่ะ
โอ้ลูกสวยจังเลยสวยเหมือนแม่ค้าเลย
ใช่
เอาแตงเอาแตงเอาแตงสิบบาทแตงสิบบาท
แตงสิบบาทได้ค่ะ
ใส่ถุงไป แตงสิบบาทเอามะเขือสิบบาท
ได้ค่ะ
อ่า มะเขือสิบบาท
อ่ามะเขือสิบบาทนะคะ อ๋อของเขาโลละแปดสิบบาท
นี่มีกล้วยมีกล้วย เอานี้อันนี้อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
สิบบาทค่ะ
อ่าถั่วพูสิบบาท
ของเราก็สิบบาท
นี่กวางตุ้งอ่ะกวางตุ้ง
กวางตุ้งทำได้
กวางตุ้งกำหนึ่งถั่วพูถุงหนึ่ง
ตัวนี้น่าจะ
ครับครับ ยี่สิบบาท
อะไรอะ อะไรอะ